ดีครับนางเอกป๋อมแป๋มโอ้มาแล้วนี่ครับ วิทยากรเรามาแล้ว วิทยากรเรามาแล้ว สวัสดีครับโอ้นางเอกคนสวยของเรา
นี่วันที่31คนสวยของเราเราจะมาเชียร์นะคะ
นี่เราจะมาเชียร์
จริง
นางเอกคนสวย
JO1 Official ค่ะ
นางเอกป๋อมแป๋ม
ไม่ต้องตกใจ
ตัวจริงน้องน่ารัก
ให้ไปเหรอ เพื่อนให้เข้าไป
ฮะบอสเรียกทุกคนเลย โอ้วันนี้บอสเพิ่น เรียกออกไปในห้องเลยครับ เอ้าสวัสดีน้องหมวยโอ้ เดี๋ยว เข้าไปหาน้องหมวยกัน นี่นางเอกคนสวยของเรา สวัสดีครับคุณตอนโน้ต โอ้วันนี้ยังสวยเหมือนเดิม วันนี้ น้องมา น้องมาเรียน JO2 ครับ เพิ่งมาเตะ มาก็ไผ่ เอ้าคิมไม่ใส่ละ
กลับแล้วค่ะ
กลับแล้วโอ้ไปจอดรถเตะ
จะกลับเลยเดี๋ยวมาขับก่อน
เดี๋ยวมาครับอ๋อ เดี๋ยวบอสโจเอิญไปทางหนาก่อน โอเคเจอกัน สวัสดีครับนี่ทีมงานแอดมินครับ นะครับพี่น้อง
มีแต่ผู้เฒ่าๆได้ครับเอวัน
เอาสวัสดีครับผู้กำกับแบงค์
สวัสดีครับ
โอ้ยเจอตัวจริงอีกแล้ววันนี้
อันนี้ JO
J1 ต้นแคร์ J1
มารอบ
มารอบแล้วครับ
รอบนี้ไม่อีก
รอบนี้บอสโจเจอไปข้างหน้าแล้ว
สุดยอดสุดยอด
ขอบคุณครับ อันนี้เป็นบรรยากาศสดๆ
มาเลยครับ
บรรยากาศสดๆครับพี่น้อง
หลายท่านเดินทางมาตั้งแต่วันที่ 21 นะครับจาก กรุงเทพบ้าง จากภาคเหนือบ้างนะครับหลายท่าน
ให้เบิ่งบรรยากาศด้วยครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะให้ J1 แต่ละท่านแนะนำตัวเอง
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ
หน้าตารูป JO1 นะครับ